อันว่าพระเทวีตรัสถามแล้วว่า อันว่าข่าวสารอะไรอันพระราชานั้นพระราชทานแล้วแก่เราดังนี้ อันว่าพ่อค้าทั้งหลายเหล่านั้นกราบทูลแล้วว่า ได้ยินว่าอันว่าความเป็นใหญ่ทั้งปวงอันพระราชานั้นทรงสละแล้วแก่พระองค์ ได้ยินว่าอันว่าพระองค์ขอจงเสวยซึ่งสมบัติตามความพอพระทัยอย่างไรดังนี้ อันว่าพระเทวีตรัสถามแล้วว่าดูก่อนพ่อทั้งหลายก็อันว่าอำมาตย์ทั้งหลายไปแล้วณที่ไหนดังนี้ อันว่าพ่อค้าทั้งหลายเหล่านั้นกราบทูลแล้วว่าข้าแต่พระเทวีอันว่าอำมาตย์ทั้งหลายแม้เหล่านั้นกล่าวแล้วว่าอันว่าเราทั้งหลายจักบวชกับด้วยพระราชานั่นเทียวดังนี้ไปแล้วดังนี้ ประโยคเก็งที่ห้าหน้าสิบแปด อันว่าพระเทวีนั้นทรงยังบุคคลให้ร้องเรียกแล้วซึ่งภรรยาทั้งหลาย ของอมาตย์ทั้งหลายเหล่านั้นตรัสแล้วว่า แน่แม่ทั้งหลายอันว่าสามีทั้งหลายของเจ้าทั้งหลายกล่าวแล้วว่า อันว่าเราทั้งหลายจักบวชกับด้วยพระราชาดังนี้ไปแล้ว อันว่าเจ้าทั้งหลายจักกระทำอย่างไรดังนี้ อันว่าหญิงทั้งหลายเหล่านั้นกราบทูลแล้วว่าข้าแต่พระเทวี ก็อันว่าข่าวสารอะไรอันอำมาตย์ทั้งหลายเหล่านั้นส่งไปแล้วแก่หม่อมฉันทั้งหลายดังนี้ อันว่าพระเทวีตรัสแล้วว่า ได้ยินว่าอันว่าสมบัติของตนอันอำมาตย์ทั้งหลายเหล่านั้นสละแล้วแก่เจ้าทั้งหลาย ได้ยินว่าอันว่าเจ้าทั้งหลายจงใช้สอยซึ่งสมบัตินั้นตามความชอบใจอย่างไรดังนี้ อันว่าหญิงทั้งหลายเหล่านั้นทูลถามแล้วว่า ข้าแต่พระเทวีก็อันว่าพระองค์ทั้งหลายจักทรงกระทำอย่างไรดังนี้ อันว่าพระเทวีตรัสแล้วว่าดูก่อนแม่ทั้งหลาย อันว่าพระราชานั้นทรงสดับแล้วซึ่งข่าวสารประทับยืนแล้ว ในหนทางเที่ยวทรงบูชาแล้วซึ่งรัตนะทั้งหลายสามด้วยแสนแห่งทรัพย์ทั้งหลายสามทรงละแล้วซึ่งสมบัติ ราวกะว่าก้อน แห่งน้ำลายตรัสแล้วว่า อันว่าเราจักบวชดังนี้เสด็จออกไปแล้วก่อน ส่วนว่าอันว่ารัตนะทั้งหลายสามอันเราฟังแล้วซึ่งข่าวสารแห่งรัตนะทั้งหลายสามบูชาแล้วด้วยแสนแห่งทรัพย์ทั้งหลายเก้า ก็ชื่ออันว่าสมบัตินั่น เป็นเหตุนำมาซึ่งทุกข์แก่พระราชานั่นเทียวย่อมเป็นหามิได้แลเป็นเหตุนำมาซึ่งทุกข์แม้แก่เรานั่นเทียวย่อมเป็น อันว่าใครคุกแล้วด้วยเขาทั้งหลายจักรับซึ่งก้อนแห่งน้ำลายอันพระราชาทรงทิ้งแล้วด้วยปาก อันว่าความต้องการด้วยสมบัติมีอยู่แก่เราหาไม่ได้ แม้อันว่าเราเจาะจงซึ่งพระศาสดาไปแล้วจากบวชดังนี้ อันว่าหญิงทั้งหลายเหล่านั้นกราบทูลแล้วว่าข้าแต่พระเทวี แม้อันว่าหม่อมฉันจักบวชกับด้วยพระองค์นั่นเทียวดังนี้ อันว่าพระเทวีตรัสแล้วว่าดูก่อนแม่ทั้งหลายถ้าว่าอันว่าเจ้าทั้งหลายจักอาจไซอันว่าดีละดังนี้ อันว่าหญิงทั้งหลายเหล่านั้นกราบทูลแล้วว่าข้าแต่พระเทวีอันว่าหม่อมฉันทั้งหลายย่อมอาจดังนี้ อันว่าพระเทวีตรัสแล้วว่าถ้าอย่างนั้นอันว่าเจ้าทั้งหลายจงมาเถิดดังนี้ ทรงยังบุคคลให้ประกอบแล้วซึ่งพันแห่งรถเสด็จขึ้นแล้วสู่รถ เสด็จออกไปแล้วกับด้วยหญิงทั้งหลายเหล่านั้นทรงเห็นแล้วซึ่งแม่น้ำที่หนึ่งในระหว่างแห่งหนทาง อันว่าพระดำรัสอันพระราชาตรัสถามแล้วฉันใด ตรัสถามแล้วฉันนั้นนั่นเทียวทรงสดับแล้วซึ่งความเป็นไปทั่วทั้งปวงตรัสแล้วว่าอันว่าเจ้าทั้งหลายจงตรวจดูซึ่งหนทางเป็นที่เสด็จไปแห่งพระราชาดังนี้ ครั้นเมื่อคำว่าข้าแต่พระเทวีอันว่าหม่อมฉันทั้งหลายย่อมไม่เห็น ซึ่งรอยแห่งเท้าของม้าสินทบทั้งหลายดังนี้อันหญิงทั้งหลายเหล่านั้นกราบทูลแล้ว